โอเค
บางว่าน้ำน้ำมาเยอะตรงนี้มันกับตั้งแต่ต้นนี้เพราะว่ามันหย่อนเซ้งไงปะนังมัน เออ
แค่เนี้ย
มะม่วง
อืม มันเออมันข้างนอกก็กินได้ข้างในก็เป็นเม็ดก็กินได้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็แล้วแต่น้องเลยโอเค <laughs> เอ่อเอ่อเมื่อกี้ที่บอกที่พูดไว้ เมื่อกี้ที่บอกไว้ เปรี้ยวๆเออก่อน
ส้ม มะม่วง
เออมะเออมะม่วงแล้วอันนี้อะไร
ม่วง
ทะเลทะเลมันเป็นอะไร
ธรรมชาติ
เออ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงทะเลเป็นอะไร <laughs> นี่เวลา เวลาเวลาเวลาอยู่
อากะ
เออหมดเวลาแล้วเออเอาไม่ได้ไหมอะยอง
หมดเวลา
เอาไม่ได้ไหมใบอยากจัง
เออเออทีหลังไม่แค่ทีหลังเดินเดินเนี่ยอย่างนี้มานี่ก็ได้แต่ก็ไทยนับไปเดี๋ยวบอกว่าบางไทยทดไว้เนี่ย
เอาหมวดอาหารนะ ไหนอะ อาหารอะไรอะ
ผลไม้เหมือนเดิมไหมหรือว่าอะไร
ผลไม้อยู่ในเรื่อง อันนี้อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ มันถึงเลยมันไม่ถึงที่
บันทึกแล้ว
เอาไม่เลยไม่ได้เดินอีแค่เอง
เอามันเป็นภาษาอังกฤษอะ ผลไม้
โกกตากล้องกันเลยตากล้องไม่ได้ตัด
อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอะผลไม้ อืม โอเค
กอได้กอย
อ่ะ
กอกอ
ก็ อ่ะไม่รู้ไอ้ไรอะ <laughs> ไอ้ไรอะกับข้าวเค็มๆบวย
บวย